เก็บพี่น้อง เก็บ เก็บครับ เก็บครับ เก็บ คนกำลังมาหลายครับ เริ่มสวยแล้วครับ ประมาณ 8 โมงแล้วครับ ที่จริง บ่าวอุบลคนโก้กะบ่แม่นเซียนหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเซียนหาเห็ดครับ โอ้ กำลังงามพี่น้อง กำลังงามนะครับเนาะ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวอุบลคนโก้อีกเช่นเคยครับ อีกคลิปหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ หาเห็ดคือเก่าพี่น้อง อ้าว แหกหมานครับ แหกหมาน ลุยกันเลยครับ เก็บเลยพี่น้อง เก็บเลย ได้ยินข่าวว่าเห็ดปลวกจิกออกนะพี่น้องเนาะ เข้าป่าเลยครับ บ้านติดป่าเนาะพี่น้อง นอนอยู่นาเนาะ นอนอยู่นำป่านำดง ตกข่าวพี่น้อง บ่ได้ข่าวว่าเห็ดปลวกออกดอกในหมู่บ้านแล้วครับ เฒ่าถิ่มก็มีครับ เขาเจ้าว่าเนาะ แต่ว่าตัวนี้กำลังสวยๆ พี่น้อง สวยๆ ครับตัวนี้ แหกหมานครับ แหกหมาน อุ้ย ข้างหลังนี่ก็มีพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็มีครับ ข้างหลังนี่ก็มี ข้างหลังนี่ก็มีครับ สวยงามมาก ไปต่อครับ มันออกบ่หลายนะครับเนาะ ออกหม่องละหน่อยสองหน่อย หม่องละสองสามดอก ย่างจนขาลอยพี่น้องเอ้ย กว่าสิพ้อนะครับเนาะ พ้อแล้วก็ยาวเลยพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ครับ เห็ดอันนี้นะครับ พ้อหม่องอัน มันใหญ่ก็ใหญ่อีหลี หม่องบ่ใหญ่ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ห้าหกเจ็ดดอกนี่แหละ พอได้ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเล่นค่อยกินไปเนี่ยพี่น้อง บ้านเฮา โอ้ย สวยๆ ครับ บึ๊บ คนหลายพี่น้องเอ้ย เต็มป่าเห็ดเลยครับ จะสิย่างตำกันมันต่อไป เพราะหยังวะติครับ ป่ามันน้อยพี่น้อง หม่องหาเห็ดมันบ่หลายนะครับ แต่คนหลายกว่าเห็ด สวยงามครับ ดอกละสี่ห้าดอกครับ ตื่มกันไป ตื่มกันไป บ่มีหมู่ปากหมู่เว้าพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวนะครับ เอา ฝั่งนี้มีจักดอกเนาะ มาเบิ่ง โอ้ นี่ก็เห็ดปวกคือกันตัวนี้ อึบ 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 ดอกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ดอกน้อยๆ ปวกอยู่หม่องใดมันอยู่หั่นล่ะครับ มันเกิดอยู่ในแท้ เกิดอยู่เลิกแท้ งัดบ่ได้ก็ดึง แล้วมันงัดบ่ได้ นั่นแหละ โอ้ อยู่จอมมันทีเดียว ดึงเอาแล้วพี่น้องเอ้ย บาด เอา ตื่มกันไปครับ อ้าว พี่น้อง เรามาเจอกันได้ยังไงครับ เห็ดไข่ครับ อู้ เห็ดแปลก แปลกประหลาดพี่น้อง <laughs> แปลกประหลาดครับพี่น้องครับ เห็ดไข่ครับ อ้าว อุ้ย มาเจอกันได้ยังไง มาหาเห็ดปวกครับพี่น้อง จะมาเจอเห็ดไข่ อุ้ย สามดอกพอตำครับ พอตำแล้วพี่น้อง พอตำแล้ว อ้าว เอา เดี๋ยวอัปเดตให้ไปเบิ่งเลยครับ ยังครับยัง กะตาหมานยังบ่ทำงานปานใด ก็หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ ตอนนี้ พอแกงแล้วพี่น้อง ไปลุ้นต่อครับ เอา ปล่อยแล้วครับ เก็บครับ เก็บ โอ้ย ผู้ใดมาหาเหยียบ นี่บ่พ่อหมาย ผู้ใดมาหาเหยียบมุ่นเบิดนี่
นั่น คือมันเล่าที่เราบูมาอยู่ดอกตอนหนึ่ง แล้วแยกกันอยู่หั่น
เก็บครับ
แสดงว่าเราสิเอาอยู่แล้วตอนหนึ่งเห็นแล้ว เจ้าอยู่ซื่อนี่อยู่เลย
เดี๋ยวนี้
ต้นไม้มันเป็นต้น โอ้ย
ไปหลวงเราก็มาอยู่ดิ
ปีหน่อยเนี่ย อีเตะแย่เนาะ
ยากแม่นอยู่
กดว่า
ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
มึง
โอ้ ต้องตาดีเด้ เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้ต้องตาดีเด้
เออ ตาดีเนี่ย ตาดีได้บ่วะ
ตาบ่ดีก็บ่ได้ มันดอกดำ เดี๋ยวก้อย อ้าว
โอ้โห บ่เห็นแท้ที่บ่พอ
แม่น
หลายบ่
กะหลายเติบอยู่
โอ้ ยังเบิ่งอยู่บ่เห็น
เก็บพี่น้อง เก็บ เก็บครับ เก็บครับ เก็บ คนกำลังมาหลายครับ เริ่มสวยแล้วครับ ประมาณ 8 โมงแล้วครับ ที่จริง บ่าวอุบลคนโก้กะบ่แม่นเซียนหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเซียนหาเห็ดครับ โอ้ กำลังงามพี่น้อง กำลังงามนะครับเนาะ โอ้ แฮงเปิดแฮงเห็นพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ค่อยเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะ ผมหาเห็ดผมบ่ค่อยเคลียร์ผู้อื่นคือผู้อื่นเด้ เห็นก็เอา บ่เห็นก็บ่เอาเนาะ เนี่ย เปิดใบตองสิก็เปิดอยู่ แต่ว่าให้เคลียร์แบบจนแปนคือผู้อื่นเนี่ย บ่เคลียร์ปานใด เอา เติมกันครับ เติมกัน อีกแล้วครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ อ้าว มาลุ้นกันครับว่าหมู่นี่สิเป็นยังไงเนาะครับเนาะ โอ้ น้อยๆก็มีพี่น้อง น้อยๆ น้อยๆก็มี น้อยๆ ทำนี้ครับ ทำนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กำลังโผล่พี่น้อง กำลังโผล่ โอ้ อยู่ข้าง อยู่ข้างกันนี่นะครับ โอ้ หักเบิดพี่น้อง บ่เห็นมัน ดอกน้อยหลาย ดอกน้อยหลายครับ ดอกน้อยหลาย มื้อแลงครับ ช่วงบ่าย ที่เด็ด ที่เด็ดครับ มื้อที่เด็ด อู้ อยู่พี้ก็มี โอ้ กำลังออกพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปนำกันพี่น้อง นี่ ลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิเต็มตาหมานเฮาบ่มื้อนี้ ดอกบ่ใหญ่นะครับเนาะ มันดอกบ่ใหญ่คือเห็ดปวกเขาดอปานใดพี่น้อง เนาะ ขามันก็บ่ยาวปานใด บ่คือเห็ดปวกเขาดอนะครับเนาะ เห็ดปวกจิกเขาดอ ดอกมันจะขาวกว่านี้นะครับ ดอกมันจะดำครับ โอ้ย ยุง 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 มาคักมาแน่แท้ เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่บาดนี้ จังเป็นจัง มาลุ้นอีกครับ โอ้ย ฝาแฝดพี่น้อง ฝาแฝด เยี่ยม มันละพี่น้อง มื้อนี้มันละ โอ้ ขาดครึ่ง ตั้งไว้ในกระตา เอา มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เสียเวลา เสียเวลาแล้วก็ยุงเนาะครับเนาะ ยุงครับพี่น้อง ยุง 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 บ่เป็นแนวใดเด้ มันเซียนเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเก็บช้าจักหน่อยอยู่ ตอนแรกบ่าวอุบลก็ย่างผ่านมาครับ บ่เห็นครับ บ่เห็น ก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะผ่านมา คนก็ย่างเข้ามาสี่ห้าคนอยู่ บ่เห็นนะครับ มันดอกดำครับ ตอนนี้มืดครึ้มพร้อมครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพร้อม โอ้ย หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ครับ โอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นต่อครับ ไปลุ้นต่อ <coughs> น่าสิเป็นหยุมสุดท้ายแล้วพี่น้อง น่าสิเป็นหยุมสุดท้ายแล้วครับ น่าจะเป็นหยุมสุดท้าย <laughs> บ่แม่นสุดท้ายแล้วเด้ มากินข้าวก่อนนะครับเนาะ อ้าว <coughs> โอ้ เอา พอได้เติมกันพี่น้อง พอได้เติมกัน อ้าว อยู่นี่ก็มีครับ เหยียบมาตัวนี้ เช้าผมก็มาเอาอยู่นี่เด้ พอหลบมาอีกทีหนึ่ง มันก็ยังเหลืออยู่ มันเช้าโพดบ่ ก็บ่เช้าปานใดนะ ยังเปิดยังเห็นบัดนี้ เอาขามันก่อน เอ้า คือสิเบิดส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวมาสรุปให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเนาะ ยามเช้า อ้าว สรุปนะครับเนาะ กะบ่เต็มตาพี่น้อง เด็กประมาณครึ่งตา กะตาหน่อยนะครับ กะตาหมานพี่น้อง จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิพามาเก็บเห็ดอีกครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ